นะ สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเลยนะครับ นะ งวดก่อนพี่น้องนะครับ งวดก่อนนะครับฟันห้านะก็พอได้อยู่ <laughs> ได้ทุนขึ้น นะครับ นะเดี๋ยวงวดนี้มาลุ้นกันอีกพี่น้องเนาะงวดนี้มาลุ้นกันอีกนะครับ พยายามนะครับเดี๋ยวผมจะมีตัวฟันให้อยู่นะครับเดี๋ยวจะมีตัวฟันให้อยู่นะครับ นะตัวฟันฟันงวดก่อนนี่ฟันหาเนาะพี่น้องนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้า ถ้าผมฟันตัวไหนทุกคนอ่าพยายามได้พี่น้องคันได้เลขตัวใดที่ตรงกับเลขฟันผมนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะเดี๋ยวจะออกมาไลฟ์สดบอกอีกอยู่นะครับอ่าสิมาไลฟ์สดบอกอยู่ว่าฟันตัวใดนะครับตัวฟันผมจะให้อยู่ตัวเดียวนะครับนะเข่าก็คือเข่าบ่เข่าก็ บ่เข่าก็คือบ่เข่าเลยนะครับอ่ะอันเข่าก็คือเข่าบ่เข่าก็คือบ่เข่าเลยนะครับจะมีตัวฟันเพียงตัวเดียวนะครับนะให้พี่น้องจับไปเรียนจับไปใส่เอานะครับ ได้เลข อ่าได้เลขตัวไรมานะครับตรงกับเลขฟันก็ จัดไปพี่น้องนะครับ อ่า อ่าเลขอาจารย์ให้เจ็ดสามห้าเข้าโต๊ดเลยนะครับผมนะครับผมเฮ้งๆครับผมทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ดวงนะทุกคน ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ดวงนะครับดวงบุญวาสนาพี่น้องนะครับแข่งเลือกแข่งไพ่แข่งใดนะครับแข่งบุญวาสนามันแข่งกันบ่ได้เนาะ
ครับให้ถือหวยรวยเบอร์ก็พอได้แน่พี่น้องก็พอได้แน่พอได้ค่าขนม
นะครับ
<laughs> นะครับนะมันก็มีได้มีเสียเหมือนล่ะนะครับนะ แต่รวมๆแล้วก็ได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับสถิติก็ได้อยู่ เนาะ จับสถิติเลยนะครับก็ได้อยู่ ครับ สู้ๆค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ สู้ๆค่ะคุณเลียงรักนะครับอ่าอ่าคุณเจ็บแล้วจำนะครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับนี้นะครับวันนี้มีชุดแนวทางรอบดึกอยู่นะครับชุดแนวทางรอบดึกใครอยากได้ตามตามไปในกลุ่มด้วยพี่น้อง <laughs> อาจารย์ว่าม่วนมากค่ะนะครับขอบคุณครับผมเป็นกำลังใจให้อาจารย์ขอบคุณมากๆครับคุณเรืองรักนะครับ เออนอพี่น้องก็เว่าไปยังสั้นล่ะนะครับเออคนเฮานะครับลอยล้านความคิดนะครับนะลอยล้านความคิดตอนตอนเลขเขาเขาบ่เขาบ่ว่าหยังดอกเขาบ่มาแสดงความคิดเห็นหยังดอกเขาบ่สนับสนุนเฮาดอกนะครับ อ่ารุดแน่นะครับรุดแน่ปีแน่นี่เอาแล้วถ้าซ้ำเติมนะครับผมก็ ผมขอยึดคนส่วนหลายนะครับยึดกำลังใจจากทุกคนนะครับส่วนหลายนะครับไม่ใช่มันไม่เข้านะทุกคนเอาจริงๆผมสิเฮ็ดให้มันเข้าสู่งวดเลยก็ได้แต่เลขมันสิหลายอ่าแม่นบ่ล่ะหาลางคนก็แห้งซื้อก็บ่ฮอดอ่านะครับผมตั้งใจสิให้ซ้ำนี้นะครับเข้าก็คือเข้าบ่เข้าคือบ่เข้าอ่า นะครับตัวฟันผมก็ให้แค่ตัวเดียวนะครับอืม นะแต่ถ้าเป็นพวกไอ้แนวทางนอยอะไรนี่ผมก็ให้กุละสองตัวนะครับอ่าตัวฟันกับตัวร่องอย่างประมาณนี้เออเป็นเน้นเป็นลวดเอานะครับแต่ถ้าฟันเปิบนะครับเล่นพยายามลูดพี่น้องฟันตัวไหนลูดตัวนั้นนะครับเออลูดกันไว้น้ำนะครับ <laughs> สวัสดีครับ มาเปิดผมกดจมเลย <laughs> อ่าสวัสดีทุกคนนะครับผมนะ <laughs> อ่ะอ่าเดี๋ยวผม
หานะครับให้ทุกคนไปหาดูนะครับให้ทุกคนไปหาดูเลยนะครับ ให้ทุกคนไปหาเบิงนะครับเดี๋ยวผมให้ไปคู่เดียวก่อนนะครับนะไปจับจองจับจองไปหาเบิงลอตเตอรี่ก่อนนะครับนะครับ อ่างวดก่อนผมให้ฟันห้านะครับก็เข้าอยู่นะครับห้าหกนะครับห้าหกหกห้านะครับเพราะฉะนั้นฟันตัวไหนเดี๋ยวรอตัวฟันอีกที <laughs> เดี๋ยวรอตัวฟันอีกทีนะครับเดี๋ยวผมฟันตัวไหนทุกคนถ้า ถ้าจับเบิงนะครับถ้าเอาเลขเจ้าของไปจับใส่เด้อพี่น้องนะครับหรือไม่ก็รอเลขจากผมก็ได้นะครับบ่เป็นหยังนะครับขันมีเลขเจ้าของอยู่แล้วจับใส่จับเหรียญเลยพี่น้องเสียในตัวเจ้าของนะครับอย่าไปเสียผู้ใดทั้งสิ้นนะครับนะ อ่าบางคนก็อ่า บางคนก็เข้ามาซีหางวดก็มีนะครับนะมาหลุดงวดสุดท้ายงวดที่เขาไปซื้อก็มีก็หลายนะครับหลายคนหลายนี่นะครับเพราะฉะนั้นเสือในดวงเจ้าของน้ำก็ได้พี่น้องเนาะ
รัฐบาลโอ้ยเห็นไปนอกบัดนี้นะครับ <laughs> รัฐบาลนะทุกคนบ่เห็นบ่เห็นบางอย่างนี่บ่เห็นนะครับอ่า นะครับรัฐบาลนะครับหนึ่งพฤษภานะครับ สองห้าหกสี่นะครับ <coughs> ใครอยู่ในกลุ่มแล้วนะครับเข้าไปในกลุ่มเลยนะครับเข้าไปในกลุ่มได้เลยนะ <laughs> ว่างอย่างอ่า อ่าสำหรับใครนะครับสำหรับผู้ใดเด้อพี่น้องนะครับ อ่ะนะ รัฐบาลนะครับหนึ่งพฤษภาสองห้าหกสี่นะครับอ่าบางยานี่บ่เห็นบ่เห็น เอา สองบ่พี่น้องสองพฤษภาบ่ ครับผม <laughs> เกือบเห็น ออกวันที่สองเอาแมนบ่พี่น้อง ตรงกับวันอะไรครับ อ่างวดนี้มันหมานนะครับ <laughs> สองพฤษภาพี่น้องนะครับอ่าเดี๋ยวผมไปแก้ไข แก้ไขแป๊บหนึ่งนะครับ อืม รอสักครู่นะครับรอสักครู่ อ๋อวันที่สองนะครับ โอ้วันแรงงานนะครับโอ้พี่น้องผมลืมนะครับ อ่า โอ้วันวันแรงงาน นะครับผมลืมเลยไม่ได้ดูนะครับอ่า นะครับเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนนะครับรัฐบาลวันที่สองพฤษภานะครับ
อ๋อออกวันแรงงาน
สองพฤษภา ตัวนี้พี่น้อง ปั๊บมาแล้วครับผม มาแล้วครับพี่น้องนะครับมาแล้วครับ รัฐบาลนะครับวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ เลขคู่แรกนะครับห้า นะทุกคนห้าพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวรอตัวฟัน
ผมก่อนนะทุกคนอย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อนะครับ นะ อย่าเฝ้าทุ่ม
นะครับนะ
สำหรับใครที่หาช่องทางการซื้อเลขต่างๆการซื้อเลข
ซื้อหุ้นซื้อเหล้าซื้อน้อยนะครับพี่น้องคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ <laughs> นะครับคลิกลิงก์ด้านล่างเลยพี่น้องนะครับนะ จ่ายแน่จ่ายจริงนะครับมาอีกแล้วจะได้ว่า เดี๋ยวรอตัวฟันก่อนนะทุกคนนะครับเดี๋ยวรอตัวฟันก่อนนะครับ โอเค นะครับห้าเจ็ดปั๊บพี่น้องคือเดาแม่นเนี่ยนะครับ at T O E Y H D นะครับใครอยากได้เลขลับนะครับเข้าไปเอา นะ เข้าไปเอาในนี้นะครับเข้าไปเอาในนี้พิมพ์เข้าไปเอาในนี้นะครับผมนะหรือไม่ก็ทักแชทผมมานะครับ <laughs> นะครับ ห้าเจ็ดนะทุกคนห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับ นะครับ โอเค